นะคะเพราะฉะนั้นข้างนอกไม่สำคัญเท่าไหร่ถ้าคุณคิดดีนะคะคุณจะดูสวยขึ้นมาทันทีที่จริงแล้วที่มาของบุคลิกภาพมีหลายอย่างการคิดดีเนี่ยบางคนหน้าตาไม่สวยทำไมเขาดูสวยคิดดี นะคะหรือว่ามีความเฉลียวฉลาดในตัวมันจะน่ามองนะคะ สิบอันดับสุดท้ายที่ได้เข้ารอบนางสาวไทยนะคะทุกคนสวยเหมือนกันหมดเลยแต่สิ่งที่ทำให้คนโดดเด่นในสิบคนสุดท้ายคืออะไรคะความเฉลียวฉลาดจากข้างในนั่นก็คือว่ามันมาจากความคิดนั่นเองนะคะทัศนคติในเชิงบวกขอให้มีอยู่สามด้านด้านที่หนึ่งรู้สึกดีกับตัวเองขอให้พวกเราอย่ามีปมด้อยนะคะขอให้มั่นใจอย่างที่อาจารย์พยายามบอกนะคะวัน present เป็นพรีเซนเตอร์เป็นวันสุดพิเศษสวยนิดนึงเริ่มพร้อมอยากพูดนะคะดีต่อตัว ไม่มีปมด้อยน่ารักอะไรก็ว่าไปชมตัวเองเข้าไปนะคะอ่าต่อมานะคะทัศนคติที่ดีต่อเรื่องที่จะพูด นะคะเลือกหัวเรื่องที่เราชอบไม่มีใครบังคับคุณนี่คะถ้าให้คุณมาพูดในเรื่องหัวข้อหรือว่าโปรเจกต์ที่คุณไม่ถนัดคุณปฏิเสธไปเลยนะคะหลักการนำเสนอคุณจะพูดเฉพาะเรื่องที่เรารู้สึกดีแล้วเราก็จะรู้สึกดีตามไปด้วยและอันที่สามนะคะมีทัศนคติที่ดีต่อผู้ฟัง นะคะทีนี้บอกอย่างหนึ่งว่าชีวิตคนเราเนี่ยมันก็จะมีไม่ถูกกันบ้างแหละเช่นมองกราดเข้าไปในห้องมีเพื่อนบางคนไม่ถูกกับเราเมื่อคืน ทำไงดี ให้คุณคิดอย่างนี้นะคะผู้ฟังเป็นกลางๆเป็นใครก็ได้ถึงแม้เมื่อคืนจะเพิ่งต่อยกันมา หรือว่าบางคนโอ้โหเป็นอะไรนะ เป็นภารโรงข้างบ้าน เป็นอะไรขอทานเป็นอะไรอย่างเงี้ยแต่เมื่อไรก็ตามที่เขามาฟังเราพูดให้เรารู้สึกกลางๆให้เกียรติทุกคนเข้าใจไหมคะ เอาเอาเรื่องส่วนตัวออกไปให้หมดนะคะรู้สึกดีต่อผู้ฟังทำได้ไหม อ่าอ่าทีนี้ถ้ามีอคติต่ออาจารย์ใช่ไหมบางคนโหดุจังอะไรจังนี่ก็ตัดออกไปนะคะแล้วมันจะส่งผลต่อการนำเสนอที่ดีนะคะ อ่าทีนี้บทบาทของเรานะคะสำคัญนะคะ ตระหนักบทบาทของตัวเอง เดี๋ยววันนี้เรามีแบบแบบทดลองแบบทดลองเกี่ยวกับเรื่องบทบาทของผู้นำเสนอแล้วให้เราลองกรอกดูเสร็จแล้วการควบคุมอารมณ์นะคะอย่างที่บอกนะคะอดทนอดกลั้นมีวุฒิภาวะนิดนึง นะคะเป็นผู้ใหญ่นิดนึง บ่อยครั้งเลยนะคะที่ ลูกศิษย์นำเสนองาน เอ็ม ซี เหมือนกัน เอ็น เอ็ม ดี เหมือนกันทนต่อการคอมเมนต์ไม่ได้ พวกคุณเป็นไหม เวลาอาจารย์คอมเมนต์อะไรออกมารู้สึกแบบทนไม่ได้ เปิดใจให้กว้างนะคะอดทน รับคอมเมนต์ อ่าทั้งหมดนะคะทีนี้มาดูตัวสุดท้ายนะคะ การออกเสียงเป็นส่วนหนึ่งของบุคลิกภาพเป็นอย่างยิ่ง เสียงจะมีสามแง่ที่อาจารย์จะพูดถึงแง่ที่หนึ่งนะคะพวกเรามีเสียงใช่ไหมคะ อ่ะขอเสียงหน่อย เฮ้นะคะ การใช้เสียงพื้นนะคะ คนที่เรียนเกี่ยวกับการพูดจะต้องถูกอบรมว่าเสียงออกมาจากอวัยวะส่วนใดได้บ้าง นักร้องเสียงดีๆเสียงออกมาจากที่ใดคะ อ่า ออกมาจากท้องเพราะเขาถึงว่ายน้ำให้ปอดใหญ่ออกมาจากท้องผ่านตรงนี้พวกนี้นะคะเสียงจะมี power เวลาพวกคุณ present เสียงออกมาจากไหน อ่าทีนี้ลองดูนะคะต่อมาเสียงออกมาจากอะไรได้อีก แค่ลำคอเสียงที่ออกมาจากลำคอจะไม่ค่อยมี power เท่าไหร่นะคะออกมาระดับหนึ่งนะคะ ออกมาจากตรงไหนได้อีกคะ เสียงออกมาจากจมูก นะคะอ่าออกมาจากจมูกส่วนใหญ่แล้วเราจะพบเสียงประเภทนี้ ในภาคไหน ภาคอีสาน ไหนลองมีใครจะยกตัวอย่างให้ฟังไหมเสียงออกจมูกเป็นยังไง จะมาจากบ้านไหนจะมาจากบ้านไหนใช่ไหมออกจมูกแบบนักร้องลูกทุ่งเสียงที่ดีควรจะออกมาจากอวัยวะใดคะ ออกมาจากช่องช่องท้องออกปอดนะคะทีนี้วิธีการฝึกนะคะ วิธีการฝึกนะคะอ่าทุกคนพูดพร้อมกัน R อ่าทีนี้ R ทีนี้ R ออกมาจากช่องท้อง R อ่ะทีนี้ R แค่ในลำคอ R R เห็นไหมคะไม่มี power ไม่มีความน่าเชื่อถือ R ขึ้นจมูกสิ R R R ทีนี้ R ทีนี้ลองจากที่ก้มหน้านะคะแล้วก็ R แล้วก็เงยหน้าขึ้นจนกระทั่งปากไปอยู่บนเพดานดูสิ R อ่ะทีนี้เปลี่ยนเป็น O นะคะเอา O ก่อน O แล้วก็ค่อยๆเงยหน้าขึ้น วันนี้พระจันทร์เต็มดวง <laughs> หลอกหลอกให้หอนก็หอนนะคะเอาละค่ะ หลอกให้หอนก็หอนทีนี้พวกเรา เรารู้แล้วว่าเสียงออกมาจากอวัยวะส่วนนี้ ที่ดีที่สุดก็คือออกมาจากท้องการที่เสียงจะออกมาแบบโอ โออย่างดีได้นั้นนะคะควรจะยืนไม่ใช่นั่ง ยืนตัวตรงเสียงก็จะออกมาโดยถนัดนะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์อาจารย์ถึงชมชอบการ present แบบยืนมากกว่านั่งนะคะเสียงก็จะออกมาเต็มที่นะคะใครที่เสียงขึ้นจมูกวันนั้นนะคะวัน present ให้ปรับนิดนึงพูดเล่นกับเพื่อนไม่ว่านะคะแต่ว่าเวลา present อย่าเอาขึ้นจมูกขาดความน่าเชื่อถือนะคะ ต่อมาค่ะ นอกจากเสียงจะออกมาจากไหนแล้วนะคะเสียงของพวกเรา มันเปรียบเทียบได้เป็นสี เป็นระดับแล้วก็เขาเรียกว่าโทน ดึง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 อ่ะทีนี้สำรวจตัวเองนะคะสีมีสิบสองสี เสียงของเราเปรียบได้กับสีอะไร ยกตัวอย่าง ตัวดีนิสิตทุกคนวันนี้เป็นไงบ้าง สีอะไรคะเนี่ย ประมาณนั้นเข้มน้ำตาลเข้มดำนะคะสวัสดีค่ะทุกคนสบายดีไหมคะสีอะไรคะลองเปรียบเทียบ ใสๆอมส้มสีฟ้าเหรอ ถ้าสีน้ำเงินก็จะเข้มข้นมากไปอีกสวัสดีค่ะนิสิตทุกคนใช่ไหมคะอ่าถ้าเสียงสีชมพูล่ะคะสวัสดีค่ะทุกคนสบายดีไหม อ่าเห็นไหมคะ คนคนเดียวทำเสียงได้ตั้งหลายอย่าง นัก present ที่ดีจะต้องรู้จักใช้ประโยชน์ของมันนะคะ ทีนี้ถามว่า สีระดับโทนให้ถามตัวเองว่าตัวเรารู้เขารู้เรานะคะ เป็นคนที่มีเสียงสีอะไร นะคะเสียงสีอะไร ทุกคนไม่เหมือนกันหรอกค่ะ ใช่เหรออ่าไหนใครบอกเสียงสีชมพูยกมือหน่อย อ่าทีนี้ลองพูดออกมาสักประโยคสิคะเสียงสีชมพู ประโยคไหนก็ได้ เสียงคุณสีอะไรคะลองมองตัวเอง สีอะไรนะคะ คิดว่า ฮะ สีน้ำตาลอ่ะไหนลองพูด สักประโยคนึงสิ ประโยคไหนก็ได้การออกเสียงไม่ถึงกับน้ำตาลนะคะยังยังใสกว่านั้น อ่าดูหลังห้องดีกว่าสุภาพสตรีเท้าคางคนนั้นเสียงสีอะไรคะ มองตัวเองสีดำเป็นไปไม่ได้ที่หนูจะทุ้มขนาดนั้น อะไรลองพูดใหม่สิพรุ่งนี้จะไปกินข้าวที่ร้านชวาลาพูดสิ สำเนียงอีสานนิดนึงนะต้องปรับ ว่าจะคอมเมนต์เรื่องเรื่องเรื่องสีซะหน่อยกลายเป็นสำเนียงไปนะคะ